ขอบคุณยายอ้วนมากๆครับ
เสียงโดมดังไหม
ฮะ
ได้ยินดังไหม
ได้ยินอยู่ รวมกันไปแล้ว ขำพี่จ๊อบแม่แม่ แม่ส้มซ่อมร่วง อืมถ้าอย่างนี้ก็มองไม่ชัดเลย กินอะไร
ได้ยินดังยัง
ได้ยินได้ยิน
เมื่อกี้มันไม่ดัง
มะม่วงกับ เอ่อ กับกับหมูกรอบได้รวมกันไปแล้ว
ทำมัน ทำงาน โดมได้ แบบเออ อย่าให้ค่อยได้ เจ้าเด้อ
อืมไข่ดาวเยิ้มๆเลย
เสียงใคร
เสียงคุณพ่อ อุ้ย
เสียงดังเป็นอย่างที่ ของโดมได้กะเพราหมูสับไข่ดาวเหมือนกัน
ยำมะม่วง
ของโดมได้กะเพราหมูสับไข่ดาว
กะเพราเป็ดสับไข่ดาว
ใส่กล่อง
นั่นไงหนูก็ว่าถาดใส่ข้าวแมวหายไปไหนพี่จ๊อบเอาไปใส่ข้าวกินนี่เอง ถาดใส่ข้าวแมวที่ไหน <laughs> ไข่แดงเยิ้มๆ น้องโดมอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ไข่แดง มีไข่ดาวไหมน้องโดม
อะไรนะ
มีไข่ดาวบ่ ตอนนี้กระจัดกระจายหมด อืม อร่อยก็ให้พี่กินบ้างสิคะ
แม่แม่แม่
หมูกรอบ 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 อืม หมูกรอบยังกรอบอยู่เลย อุ้ยไข่เยิ้ม <laughs> พี่จ๊อบอร่อยไหมคะ อร่อย เมื่อกี้ไข่แดงแตกไปแล้ว <laughs>